สวัสดีครับพบกับทีมงานหมอจาเสริมสร้างอาชีพและทีมช่างกรีนพลัสนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตเครื่องกวนผสมตัวนี้นะครับ โดย การทำยาหม่อง ตอนนี้เรากำลัง เติมวัสลีนเข้าไป แล้วก็ทำการหลอมละลายนะครับ ตอนนี้ตั้งความร้อน กวนผสม ความร้อนตรงวาล์ว เพื่อที่ว่าเวลาเรากรอกออกมา จะได้ไม่ตันที่กรอกนะครับ อันนี้เราตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ หกสิบห้า องศา แต่ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่ ส่วนข้างบนก็คืออุณหภูมิในหม้อตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้า องศาแล้วนะครับ แล้วถ้าต้องการให้มันละลายไวขึ้น เราก็เปิด กวนผสม เพื่อให้ตัววัสลีนละลายไวขึ้นนะครับ อันนี้พาราฟิน ทีนี้เติมพาราฟิน นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นสูตรต่อไปที่จะเติมเข้าไปในหม้อนะครับ จะเป็น น้ำมันละกำ กับ เมนทอล ทีนี้ใส่ เมนทอลเสร็จก็ละลายตัว การบูนต่อ และข้างในนี้ก็จะมี น้ำมันละการ เมนทอล การบูน นี้เราจะใส่ น้ำมันยูคาลิปตัส ทีนี้เราเตรียม เมนทอลการบูร น้ำมันระกำน้ำมันยูคาลิปตัสเสร็จเรียบร้อยก็ทำการคน ให้ละลายให้เข้ากัน พอตัวนี้ละลายเสร็จก็มาดูหม้อที่ต้มไว้ขั้นตอนแรกว่า ตัวที่เป็นวัสลีนกับ พาราฟินละลายหรือยังถ้าละลายแล้วก็ทำการเทรวมเข้าไป ผสมกัน พอละลายหมดนะครับ ในหม้อก็ละลายแล้วทีนี้เราก็เทรวม เทผสม พอเทเข้าไปเรียบร้อยก็รอผสมกันสักแป๊บหนึ่ง ทีนี้ก็จะได้ผสมสารสกัดที่ต้องการว่า ต้องการสารสกัดอะไรบ้างก็เทเข้าไป แล้วคนผสมอีกทีให้เท่ากันเสร็จ เรียบร้อยทีนี้เราก็ต้องลดอุณหภูมิลงสักหน่อย เพื่อ ใส่น้ำหอมที่ต้องการว่าต้องการกลิ่นอะไร พอผสมอะไรเรียบร้อยก็คือพร้อมบรรจุใส่ขวดได้เลย อันนี้ก็คือขั้นตอนการทำยาหม่องทั้งหมดนะครับ จากเมื่อกี้นะครับที่ว่าเท พวกเมนทอลการบูรเข้าไปผสมกับวัสลีนแล้วรอเครื่อง ทำการผสมให้เข้ากันก่อน ทีนี้ก็จะมาเติมสารสกัดที่ต้องการว่าต้องการแบบไหน พอเติมสารสกัดเสร็จก็ให้เครื่องทำการคนกวนผสมก่อนให้เข้ากันปุ๊บเราถึงมาลดอุณหภูมิลง เพื่อที่จะเติมน้ำหอม พอเติมน้ำหอมแล้วทำกันกวนผสมให้เข้ากันหมด อันนี้จะเป็นตัวสารสกัดที่ต้องการ แล้วแต่สูตรของลูกค้านะครับ ทีนี้ก็รอ ให้ ผสมให้เข้ากันก่อน แล้วรออุณหภูมิต่ำลง ถึงจะเติมน้ำหอมรออุณหภูมิ ลดลง drop ลง ทีนี้ก็ทำการเติม น้ำหอมเข้าไป อันนี้ก็คือน้ำหอมตามลูกค้าต้องการนะครับ ว่าต้องการกลิ่นอะไร เติมน้ำหอมเสร็จก็ให้เครื่องทำงานแป๊บหนึ่งให้คนเข้ากัน ทีนี้ก็เริ่ม เริ่มกรอกบรรจุใส่ขวดได้เลยครับ พอผสมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เริ่มบรรจุใส่ขวดได้เลย